เพิ่มความอุ่นใจให้การเดินทางกับรถยนต์ Ford ที่คุณรักด้วยโปรแกรม Ford Care Gold Package และ Driveline Package ช่วยจัดการค่าใช้จ่ายในอนาคต ดูแลไม่จำกัดจำนวนครั้ง ไม่ต้องสำรองจ่าย บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน รวมกับรถใหม่ได้ อะไหล่ฟอร์ดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังโอนสิทธิ์ให้เจ้าของใหม่ได้อีกด้วย พร้อมลุยแบบสบายใจกับ Ford Care Gold Package คุ้มครองทุกอะไหล่รอบคันมากกว่า หนึ่งพัน รายการ สูงสุด เจ็ด ปี หรือ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร อุ่นใจไปยาวๆ กับ Ford Care Driveline Package ให้ความคุ้มครองเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังสูงสุด สิบ ปี หรือ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร สิทธิประโยชน์เพื่อลูกค้า Ford ทั้งโปรแกรมขยายระยะเวลาการรับประกัน และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุ้มค่ากว่าในราคาที่แตกต่าง พร้อมรับสิทธิประโยชน์เหล่านี้ได้เลยที่ Ford ทุกสาขา อุ่นใจทุกการเดินทางกับ Ford Care Gold Package และ Driveline Package